ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม playgame fc เช่นเคยนะฮะ อืมในวันนี้แน่นอนเราอยู่กันใน Pet Simulator กันนะฮะอีกเช่นเคย โดยที่ในวันนี้เนี่ยครับเราจะมา ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วผมก็บอกไปแล้วเนี่ย อี พี ที่แล้วผมก็ที่บอกอะจะมาเปิดไข่สัตว์เลี้ยงในอัปเดตนี้กันนะครับอัปเดตปีใหม่ มา ไหนๆก็ไอ้นี่แหละครั้งที่แล้วเราเปิดไปไม่ได้อะไรเลยเนี่ยครับอันนี้ที่จริงผมเปิดได้สองตัวอีกตัวหนึ่งผมเอาไปขายเพราะว่าไม่น่าได้ใช้เนี่ยครับสองตัว อ่ะแน่นอน วันนี้เราจะมาเปิดกันเนี่ยครับทั้งหมดสิบฟอง ผมเตรียมมาแล้ว พร้อม ทั้งหมด สามพันสองร้อย Robux สิบฟอง เป็น limited time เนี่ยครับ อ่าอยากได้ไททานิกมากนะกับตัวใหญ่ก็ได้อะขอตัวใหญ่ก็ได้ อ่ะครั้งที่แล้วเราเกลือมากเนี่ยครั้งที่แล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ยครับนอกจากตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยครับ ครั้งนี้เราห้ามพลาด ไหนๆมาแล้วมา เราพร้อมกันเลยฮะ เอ่อ ขอซื้อหนึ่งตัวก่อนได้ไหมตัวหนึ่งก่อนตัวหนึ่งก่อน ยังไม่ค่อยอยากเปิด ขอตัวหนึ่งก่อนเอาตัวหนึ่งก่อนเอามาเอามา ขอตัวหนึ่งก่อน ยังไม่อยากลองก่อนขอขอขอหนึ่งตัวก่อนหนึ่งตัว มา ตัวใหญ่ออกเหอะ เล่นมาไม่เคยได้ตัวใหญ่เลยนะ คลิกคลิกคลิก โอ้นี่ตัวใหม่เหรอ โอ้ได้อันนี้ฮะ dragon fruit dragon fruit dragon อืม มาเออ สามพันสองร้อยวง <laughs> โอ้ไม่ โคตรแย่เลยอะ แต่ทำเพื่อทุกคนครับแล้วก็ อืมโอเค เปิดสามตัว มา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  อุ้ย มาเหอะ เออไม่ โอ้โห เอาก่อน ยังยังมันยังไม่จบ สามตัว เปิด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 ออกเหอะออกเหอะออกเหอะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว อู้ อู้ไม่ เห็นแล้วจะสำลัก อืม เอิ่ม หนึ่งตัวได้ไหมขอหนึ่งตัว สามตัวไม่ไหว อืมอ้าวค้างอีกโอ้โห คือช่วงนี้ Roblox ไม่รู้เป็นไรเนี่ยค้างอีกแล้ว คือผมก็เล่นตอนนั้น Blox Fruits ก็ค้างเราต้องเปิดให้ได้ มา ได้ไหม อืมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ฮะทำไมนายทำอย่างนี้เนี่ย ฮะทำไมเจ้าแมวไปช่วยหน่อย ในราชาแมวราชาแมวช่วยผมหน่อย ผมผมเปิดแล้วไม่ได้เลย เปิดอีกฟองหนึ่ง ได้ไหม กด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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่ก็ไม่ออก ไม่นะฟองสุดท้าย โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ อืมมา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 ออกมาเถอะ อืม ดีดีดีออกแต่ตัวดีๆมาก นี่นี่นี่ได้แล้วฮะ อ่าไหนไหนเกลือขนาดไหนละมา ขอตัวใหญ่ตรงนี้เถอะ นะขอร้อง ตัวใหญ่ อะไรก็ไม่รู้ โอเคไม่ได้ตัวใหญ่ไม่เป็นไรครับ ผมรับได้เดี๋ยวเรามานี้แล้วกันไม่ได้ตัวใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวเจอนี้ ร้อยยี่สิบห้า Robux มามามาอันนี้ก็ได้ซื้อ spin ก็ได้ ซื้อ spin มานี้นี่ครับ ซื้อ spin มาเปิดอันนี้ มา ตัวใหญ่ ยังไม่มาเลยอ่ะยังไม่ยังไม่อยู่ในวงล้อเลยนะตัวใหญ่ โอ้นี่มันออกแต่อะไรไม่รู้อ่ะ มีดัสท็อต โอ้ยตัวใหญ่ออกมาเหอะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้เลยอ่ะ อือหือทำไมมันเป็น มันมันเกลือแบบอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมฮะ อืม อีกอันเดียวเท่านั้น ไม่นะ ไม่ออก ไม่ออกตัวใหญ่ก็ไม่ออก ตัวใหญ่ก็ไม่ออกอืมอืม ทำไมมันดีเหลือเกิน อ่าไหนดูอันนี้หน่อยฮิวช์อัตรอน ฮิวช์อัตรอนคืออะไร รวมตัวใหญ่ใช่ไหมรวมเป็นตัวใหญ่ เออผมว่าเอาจากนี้ดีกว่าครั้งหน้าเราค่อยแบบมาเปิดให้ได้ห้าสิบตัวแล้วก็ค่อยมานี้กัน อ่ะไหนๆผมก็ ไอ้นี้จะหมดอยู่แล้วมางั้นเดี๋ยวผมขอซื้อ game pass ก่อน game pass game pass เอา game pass lucky มา ขอเติมขอเติมเติมแป๊บนึงเติมแป๊บนึง อ่ะ game pass lucky มาเผื่อโชคอาจจะเข้าข้าง lucky หึ อืมได้แล้ว lucky มาเดี๋ยว เปิดอีกเปิดอีก ไม่อยากเปิดหรอกที่จริงอะ สี่ร้อยมา มันเปิดได้แค่สองตัว ก็หมดแล้ว มาเลย อีกฟองหนึ่งเท่านั้น อีกฟองเดียว อีกฟองเดียวขอตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่ เครียด เครียดมาก อืม ได้แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้ย ให้ตายเหอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิโอ้อันนี้ขายได้ล้านหนึ่งเลยนะ อ่าไม่ไหวแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวซื้อมาอีกฟองหนึ่ง ฟองนี้ผมไม่เปิดแล้วกัน ฟองนี้ผมไม่เปิดเนี่ยครับผมจะเอาไว้ขาย เพราะว่าผมรู้ว่าเปิดไปก็ไม่ได้อะไร เนี่ยฟองนี้ เอาไว้ขายเอาไว้ขาย นี่นี่นี่ ขายได้หนึ่งจุดสี่ล้าน มาเราไปตลาดกัน มาครั้งนี้ผมขอเปิด เปิดใน Trading Plaza เผื่อดวงอาจจะเข้าข้าง มา มา อืม โอ้ย โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ เพสตันดีมาก โอเค ไม่ได้อะไรเลย มา ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ขายเลย ผมขายดีกว่า กดขายสิ ฮึ เอ่ออันนี้มา ห้าตัว ห้าตัวขายสักหนึ่งล้านไป เฮ้ยหนึ่งห้าตัวมันเท่าไหร่อ่ะ ห้าตัวมันไม่บอกราคา ห้าตัว เอาหนึ่งล้านไป หนึ่ง เอ็ม ไม่รู้มีคนซื้อไหมเนี่ยครับ เอาพิมพ์ตัว เอ็ม ไม่ได้ เอ็ม เดี๋ยวดูอยากดูราคาแปดแสน อ่า ขายสักเท่าไหร่ดี มันได้แปดแสนอ่ะ อันนี้มาขายห้าตัว ห้าตัวได้แปดแสนเนี่ยครับ ก็ขายสักเก้าแสนก็ได้ เก้าแสน เก้าแสนก็ได้ โอเค ประมาณนี้ ขายสักเก้าแสน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง dragon fruit ไม่นี้แล้วกัน แล้วก็ แสนใช่ไหม ก็ ห้าแสน ห้าแสนห้าแล้วกัน ห้าแสนนั่นแหละโหนี่มันห้าสิบห้าเลยเนี่ย อ่ะห้าแสนนั่นแหละห้าแสนห้าแสน น่าจะแพงไป อันนี้ห้าล้าน อือ อ่ามามามาขอเพิ่มหน่อยห้าแสนห้า เอา บอกว่าตัวหนึ่ง ห้าแสนห้า โอเค อือฮึ อือจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ผม เห็นตัวใหญ่แล้วรู้สึกหมั่นไส้ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ คลิปนี้ผมมาเปิดอย่างเดียวเลยไม่ได้อะไรเลยอือหือเกลือมาก ฮะเพสตัน เพสตันนายนายแย่มากไปละบายฮะ